เลิกงานแล้วพี่น้อง เลิกงาน 5 โมงเย็นวันนี้ วันอาทิตย์ มีงานเลี้ยงนิดหน่อย <coughs> โอ้ย อากาศมันเย็นไอพี่น้อง ตอนทำงานไม่ไอนะ มาไอตอนเย็นนี่ เอาถัง ขนถังมาวางไว้ข้างทาง เห็นบ่คะ ถังดำๆ ถังกระดาษ กับถังเศษอาหารพี่น้อง เลิกงานละ เจ้านายยังไม่กลับ พนักงานคนอื่นสั่งหยุดนะคะ ยายปลาก็นึกว่า เออ ยายปลาทำวันนี้ก็จะได้หยุดนะพี่น้อง บ่ได้หยุดแถมแล้วนะคะ แรกยายปลาว่า เออ ทำงานถึงวันนี้ เห็นได้ยินข่าวว่าจะปิดร้านนะคะ ไปมาทำงานอีกเดือนหนึ่งนะ เดือนหรือครึ่งเดือนไม่รู้พี่น้องนะคะ แต่พรุ่งนี้หยุด หยุดยาวก็ไลฟ์ยาวพี่น้อง มาเจอกันช่วงไลฟ์สดยาวๆ พี่น้อง <coughs> คนกำลังกลับบ้านกลับช่องก็มี ขี่รถกลับ อุ้ย อากาศเย็นหนังมือมันลอก ไอนะ ต้องอมลูกอมนะพี่น้อง อมลูกอมตลอดเลยเนี่ย ดูต้นฟันสิงโตงามๆ <coughs> ดู เห็นบ่คะ ใบสิงโต ใบสิงโต <coughs> ที่เขาเอามาทำน้ำผึ้งกันนะพี่น้อง ทำน้ำผึ้งหรือเอามาแกง เขาบอกแกงอร่อยนะคะ ยายปลาบ่เคยกินสักทีแกงนะ แกงใบสิงโตอะ เขาบอกอร่อยนะ เหมือนแกงขี้เหล็ก แม่นบ่คะ บ่เคยกินเด้พี่น้อง <coughs> โอ้ย มายืนรอ รอผู้บ่าวเฒ่ามารับ เอ้า มอเตอร์ไซค์มาจากไหนไม่รู้เลย แวะมาร้านอาหาร เขาปิดแล้วค่ะ <coughs> ปิดแล้ว ในบงบาร์ก็ปิดหมดแล้วค่ะ บ่เหลือแล้ว ยืนรอผู้บ่าวข้างทาง ในที่ทำงานนี่แหละ <coughs> โอ้ รถเป็นแถวเลยพี่น้อง จักไปไหนกันมานักหนา แดดดีหน่อยมันก็มากันเป็นแถวเลยพี่น้อง เออ เวลาฝนตก ฝนตกอากาศเย็น บ่มีรถ บ่มีราพี่น้อง บรรยากาศ วันนี้แดด เมื่อวานฝนตก <coughs> อื้มห้ำ